สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมมา อัปเดตนะคะ แปลงมะเขือเทศของป้าแมงที่แยกปลูกนะคะที่แยกออกมา ปลูกนะคะ ขยาย ปลูกในอีกแปลงหนึ่งนะคะตอนนี้เริ่มโตแล้วค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะเห็นไหมคะ เขาใบเขียวงามสดชื่นอันนี้ป้าแมงยังไม่ได้ถอนหญ้าเขาออกนะคะเดี๋ยวจะพรวนดินแล้วก็ถอนหญ้าเขาอีกอยู่นะคะเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมคะที่เป็น ขาวๆตามโคนต้นนะคะเป็น เปลือกไข่ค่ะ ป้าแมงพรวนดินครั้งล่าสุดนะคะ ป้าแมงผสมดินด้วยเปลือกไข่ด้วยนะคะแล้วก็แกลบค่ะแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ เห็นไหมเขากำลังเขียวเลยค่ะวันนี้ป้าแมงก็มา รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะว่า ป้าแมงปลูกมะเขือเทศไว้กินเองนะคะแล้วก็ดูแลรักษาตามสไตล์ของป้าแมงแบบง่ายๆนะคะ ก็แค่พรวนดินแล้วก็เพิ่มดินปลูกลงไปที่เราผสมด้วยเปลือกไข่นะคะแล้วก็แกลบ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ ลงไปให้เขาตอนนี้งามแล้วนะคะเริ่มงามแล้วก็ มีบางต้นนะคะเขาก็ให้ลูกแล้วเห็นไหมคะแล้วก็แตกแยกออกมานะคะนี่ดีใจค่ะป้าแมงก็ปลูกตามสไตล์ของป้าแมงนะคะดูแลตามสไตล์ของป้าแมงค่ะ แบบบ้านๆนะคะ เห็นไหมคะ ก็รดน้ำนะคะสม่ำเสมอเช้าเย็นค่ะวันไหนที่ ไม่มีเวลาก็รดครั้งเดียวก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆเราต้องคอยดูแลว่า เราจะต้อง พรวนดินเขาเวลาไหนนะคะแล้วก็เพิ่มสารอาหารลงในดินให้กับเขาค่ะถ้าหากเราไม่ทำอย่างนี้นะคะ ดินนะคะไม่ว่าจะดินปลูกหรือ ทำนาหรือ <coughs> ปลูกอะไรก็เหมือนกันนะคะดินเขามีโอกาสเสื่อมสภาพนะคะแล้วก็สารอาหารก็ จะ ลดน้อยลงไปหรือไม่มีเลยนะคะเราต้องคอย พรวนดินแล้วก็เพิ่ม ประสิทธิภาพของดินโดยการ เพิ่มปุ๋ยดินที่เราผสมแล้วนะคะบำรุงสภาพดินให้กับเขาค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะป้าแมงก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ